ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเก็บพริกนะคะ เนี่ยค่ะ ได้เก็บแล้วนะคะ พริกหยวก เก็บเอาไปผัดนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ เก็บพริกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว <laughs> เก็บพริก เอาไปผัดค่ะเนี่ย สวัสดีทุกคนค่ะ พาชมสวนครัวนะคะ ผักชีลาวก็มี มีหลายอย่างนะคะ นี่ค่ะ ทักทายกันนะคะ ได้ขนาดนี้ <laughs> แค่นี้ก็ผัดได้แล้วค่ะ อากาศร้อนค่ะ นะคะ มาเก็บผักสวนครัวไปทำกับข้าวนะคะ ร้อนมากเลยวันนี้ เนี่ยค่ะ ถั่วก็ขึ้นได้เยอะแล้วนะคะ ถั่ว นี่ค่ะ ดอกไม้ถั่ว มีแตง แตงกวาก็ออกดอกแล้วนะคะ ผสมผสานกันไปนะคะ อยู่อย่างพอเพียง ปลูกผักสวนครัวผสมกันนะคะ ทั้งมะเขือเทศ ทั้งพริก ทั้ง เอ่อ ถั่วฝักยาว มะระ แล้วก็อะไรอีก ฟัก ฟักทอง มีผักขมนะคะ เต็มไปหมดนะคะ อันนี้ก็ใบนางรัก ใบกะเพรา มีเต็มไปหมดนะคะ นะคะ ทักทายกัน ตะไคร้ก็มีนะคะ เนี่ยตะไคร้ ได้ขนาดนี้แล้วนะคะ ตะไคร้ โอ้ย ร้อนมากค่ะ อากาศร้อน มาทักทายกันนิดหนึ่ง มาเก็บเนี่ยค่ะ พริก ไป เอ่อ ไปผัด ร้อน เก็บพริกไปผัดนะคะ ชมบรรยากาศตอนกลางวันนะคะ ที่นี่จะเป็นกลางวันแดดร้อนมากค่ะ เดี๋ยวก็ไปทำงานแล้วนะคะ แต่ไปผัดแป๊บเดียวค่ะ ผัดกับเนื้อหมูนะคะ ใส่ใบกะเพรา ดูบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ทักทายกันก่อนไปทำงานค่ะ สบายดีกันทุกคนนะคะ อ่ายมบกัดเนี่ย กัดอ่า ម្ទេសមុនទៅធ្វើការទៅឆាជាមួយអាសាច់ជ្រូកដាក់អាសាច់ជ្រូកដាក់អារះព្រៅធ្វើដូចស្រួលស្រួលបងប្អូនឆាទៅដាក់យកទៅញ៉ាំបាយនៅកន្លែងធ្វើការ Gonna cook and um, take go to work. Only ten minutes I cooking done with this one. Okay, bye bye. Have a wonderful day everyone. អាជម្រាបលាទាំងអស់គ្នាค่ะអាខ្ញុំទៅឆាម្ហូបទៅធ្វើការហើយចា Bye bye สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน Have a wonderful day everyone. Bye bye สวัสดีค่ะ.